สวัสดีเพื่อนๆ Socialcam ทุกคนนะครับ <laughs> นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่แพงไม่ได้อัดมา นานมากพอสมควร ก็จะมาอัปเดตเรื่อง แฟนแพง เขาติดต่อมาแล้วครับ ติดต่อมา ได้ 2-3 วันแล้ว แต่อะไรอะไรก็คงจะไม่เหมือนเดิม เพราะ เขาบอกว่าเขา ยังไม่พร้อมกลับมาคบกัน ยังไม่พร้อมกลับมาคุยกัน เขายังมีเหตุผลบางอย่างของเขาอยู่ ซึ่ง แพงก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือเหตุผลอะไร เขาไม่ยอมบอกแพงว่าเขาอยู่ที่ไหน เขาทำงานอะไร เขา คือเหมือนเขากำลังโกหกแพงอยู่ แต่ ก็ไม่ได้สนใจ อะไร เพราะ มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะพูดอะไรก็แล้วแต่ เพราะว่าสิ่งที่แพงอยากพูดแพงก็ได้พูดไปหมดแล้วกับเขาทุกๆอย่าง สิ่งต่างๆที่ทำมาร่วมกันแพงก็ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาจะคิดถึงมองเห็นหรือเปล่า ระยะเวลา3ปีที่คบกันเขาก็ จะนึกได้หรือเปล่า แต่ สำหรับตัวแพงเองแพงบอกเลยว่า แพงไม่เคยลืม และไม่เคยคิดที่จะลืม แพงพูดถึงขั้น ขอโอกาส ยอมเสียศักดิ์ศรี <laughs> พยายามจะไม่ร้องไห้ คงไม่ร้องหรอกคลิปนี้ แต่ก็ นะ ในการตัดสินใจของเขาเราก็ต้องยอมรับการตัดสินใจ อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด แต่ชีวิตเราต้องดำเนินต่อไป เมื่อไหร่ที่แพงพร้อม แพงก็ คงจะหลุดจากตรงนี้ได้ มันก็มีหลายๆอย่างที่แพงก็อยากจะบอกเขานะ แต่ก็ไม่ได้มีโอกาสได้บอก อาจจะเป็นเพราะตัวของแพงเองแหละที่งี่เง่าและเอาแต่ใจ แพงไม่โทษเขาหรอก โทษที่เรา ถ้าเราดีเขาคงไม่ไปหรอก ถูกไหม แต่ชีวิตของคนเรามันต้องดำเนินต่อไปและก้าวต่อไป ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามคลิปทุกคลิป ขอบคุณเพื่อนๆที่คอยให้กำลังใจ ขอบคุณ เซเลบหลายๆท่านที่ เข้ามากดไลค์และ คอมเมนต์ ขอบคุณจริงๆ ทุกกำลังใจ เราอาจทุกคนอาจจะพบพะแพงในรูปแบบใหม่ในเร็วๆนี้ก็ได้ แต่ก็ไม่รู้นะจะมีรูปแบบไหนมาให้ดูเขา ก็หน้าตาอย่างนี้แหละ ขอบคุณอีกครั้งครับขอบคุณกำลังใจจริงๆถ้าเป็นไปได้แพงก็อยากจะเอาเข้ามาอัดคลิปคู่เหมือนกันนะ มันเป็นแค่ความฝัน บ๊ายบายครับ